ไม่ว่าจะเป็นมือถือฝั่ง iPhone หรือว่ามือถือระบบ Android นะครับ ใครมีทั้ง 3 แอปพลิเคชันนี้อยู่ในเครื่อง ให้รีบลบออกทันทีเลยครับ เพราะ 3 แอปต่อไปนี้เนี่ยเคยมีให้ดาวน์โหลดอยู่ใน App Store แล้วก็ Google Play Store ด้วยนะครับ บอกเลยว่าใครใช้ iPhone ก็ไม่รอดเหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้ง 3 แอปพลิเคชันนี้มีมาแวร์ประเภทขโมยรูปแคปหน้าจอในมือถือของเรานั่นเองนะครับแอปพลิเคชันที่ 1 ก็คือ CumCum นั่นเองนะครับ เป็นแอปที่แฝงตัวมาเป็นแอปพลิเคชันสำหรับสั่งอาหารนั่นเองนะครับ และ 2 แอปพลิเคชันต่อมาแฝงตัวมาในแอปพลิเคชัน AI นั่นเองนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Annie GPT นะครับ และอีกแอปหนึ่งก็คือแอป VThink นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมมี 3 แอปพลิเคชันนี้ในเครื่องไม่ว่าจะเป็นมือถือ iPhone หรือว่ามือถือฝั่ง Android นะครับ ให้รีบลบออกจากเครื่องทันทีเลยครับ และนี่ก็เป็นข่าวที่นายตึงหนืดเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ